ความเป็นจริงด้วย
อ่าสวัสดีตอนเย็นครับผมเนาะโอ้ยนี่เนาะกินเก่าแล้วครับเนาะกินคือเก่ากับแซ่บคือเก่าแล้วครับเนาะอืมจะมันมันจะรังสรรค์เมนู อันนี้ครับเนาะเขาเรียกว่าแกงเห็ดครับโอ้ผมไปเก็บเบื้องแรงครับอืม เป็นไงผมเก่งมาผู้ชมครับน่ะเนี่ยล่ะหากินกับหมาสิก็แซ่บว่าผู้เดียวนี่แหละอืมเดี๋ยวชิมก่อน มันจะไม่เห็นยังเรียกว่า เห็ดเผิงครับผมแล้วก็เห็ดละโง่แล้วก็เห็ดข้าวไข่ไม่ใช่ข้าวมันหรือข้าวแกหรือข้าวไข่ทั้งสิ้น <laughs> ครับจะมาจะฟังเสียงนะ บู๊ยเป็นไงครับ นี่ปลาดุกมันไปไหนมาใส่ไปซื้อมาใส่บุญ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่มามันตัวใหญ่โพดนะ เป็นไงผู้สาวซุ่มหน่อยคนเดียวบอกคนเบียกคนงานหาอยากให้กินไม่ได้เนาะนำไปอยากบอกยังมากมาย คันได้อายไปเป็นแฟนโอ้ยหน้าที่เจ้ามีอย่างเดียวกับผมนั่งขาไว้ไหนทับปากแดงแดงล่างหน้าไก่เออละ โอ้เขาว่าเนาะหน้าที่รักมีสำนันกับเพิ่นแล้วล่ะ
ย่อมต้องร่วมกันพดุงความยุติธรรมในแผ่นดิน
เจ้าครับผมเนาะ แล้วกินเก่าก็กินได้นะครับเนาะนี่ล่ะไม่ ไม่จำเป็นต้องกินอาหารใหม่ตลอดครับเนี่ย ถ้าตู้เย็นแบบอุ่นได้คือเอาผมเนี่ย จะบอกให้ชัวร์ กินแล้วแล้วก็สิไป นี่แหละครับผมผมก็เป็นที่แบบ อัดคลิปซูมือซูมือแล้วบ่มีเวลาครับไม่ได้ คล้ายๆว่าบ่ เขาไม่ได้สนใจในเป็นไอ้ YouTube อย่างจังน้อยครับมัน
เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริ
เอาง่ายๆถ้ามันฟังแต่ทำงานมื้อครับเห็นหยังคลิปมันก็มาก็คิดว่าเป็นเงินเป็นทองหรือไหมก็เลยเอาไว้ที่มันได้ถ่ายไหม อ่ะ เขาว่าถือว่าใช้มือกับพี่จังเขาเขาจะรอจะรอนี่คุณจ้ะ
ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านพะแนง ตำบลบางชันอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
อืม กินไปเลยครับผม
โรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
คือแต่มื้อวานคือผมก็ตั้งใจว่า
ปัจจุบันมีครูต่อจำนวน
มื้อนี้มื้อนี้สิบ่เฮ็ดคลิปบ่เฮ็ดหยังสิบ่เฮ็ดแนวกิน
นักเรียนแปดสิบเก้า
ตั้งตาตั้งตาเฮ็ด
การดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารประจำปี
เข้าไปในโรงไอ้ รายละเอียดกว่ารายละเอียดมันมันแล้วมันแล้วมันทั่วแล้วเนาะ
พบว่าเด็กแรกเกิดถึงสามปี
ประกอบไปครั้งหนึ่งเห็นนั่นที่เป็นงานเป็นงานเบิด
ส่วนกลุ่มเด็กอนุบาลและเด็กประถมศึกษาพบว่ามีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วน
ยังบ่ได้ลงมือจักเทื่อ แต่มันก็ดีครับเพราะมันยังมันสะสมไอ้สะสมเงินไปเรื่อยๆเนาะมันมันบ่มีเสียไหม
จะใช้ และให้ออกกำลังกายเป็นประจำ
ก็ถือว่า โอเคครับผมบ่มีหยัง เขาสิตัดไว้หักเขาตัดไปนี่ก็หกเดือนแล้วครับครับแต่เขาบ่
ต้นมีคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ภาษาภาษาไทย
ลงข้อมูลครบเนาะ แล้วก็พอเขาตัดหกเดือนการการตัดแล้วบ่เป็นหยังครับ
ศึกษาต่อ
คันเขาตัดเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้ไหม
ทักษะความรู้ให้ได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นทุกคน
มันดีบางอย่าง จะบอกใครโจ
เรียนทางการเกษตรมีกลุ่มแม่บ้านสอนแปรรูปปลานวลจันทร์ทะเลแดดเดียวทำน้ำพริกเห็ดนางฟ้า
เห็นหนักเขาได้ ดุยดุยดุย
น้ำจิ้มสุกี้รสมังคุดใช้มังคุดและมะปีและส้มจี๊ดเป็นส่วนผสมไม่ใช่สารกันบูด
เพิ่นอาบน้ำเพิ่น อืม
มีจำหน่ายที่ร้านภูฟ้า
คนส่วนมากเขาจะทักไทยหน้าตาแต่เขาเนาะพอดีกล้องหน้าผมมันมันบ่สวยครับผมมันถ่ายแล้วมันเป็นขาวๆจังได๋บุ
โครงการขยายการ โรงเรียน ส่งเสริมให้ผู้ปกครองปลูกผักสวนครัวในกระถางและภาชนะเหลือใช้
ผมเลยปิดบังใบหน้าเพราะเป็นความลับของทางราชการเป็นแล้ว
ให้ความรู้เรื่องการทำบัญชีครัวเรือน เรื่องสุขอนามัยและสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมทำให้ชุมชนสะอาด
อืม
ชายเลนสวยงาม มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเรียนรู้วิถีชุมชนเพิ่มขึ้นทุกปี
อืม แกงปลาดุกที่น้องมีสุอบใส่บุญเสร็จครับ
ด้านการเกษตรแก้ปัญหาดินเค็มจากที่ตั้งบนป่าชายเลนให้น้ำเรียนรู้ด้วยการปลูกผักแบบยกแคร่และปลูกป่าชาย
ฝีมือเมียเตียงโอ้แสบคือเก่าครับแสบคือ สบายดีผมเฮ็ดผมเฮ็ดแสบกว่านี้ขึ้นแล้ว
น้ำอุปโภคบริโภคยังไม่พอการประปาส่วนภูมิภาคสาขาขลุงและองค์การบริหารส่วนตำบลบางชันช่วยสนับสนุนน้ำสัปดาห์ละ
อืม กับมะพร้าวเลย
สองหมื่นแปดพัน ลิตร
โอ้ย
โรงเรียนมีเครื่องกรองน้ำเค็มเป็นน้ำจืดใช้อุปโภค
อื้อหือ
ส่วนน้ำบริโภคมีเครื่องกรองระบบ อาร์ โอ คุณภาพน้ำผ่านเกณฑ์การทดสอบจากกรมอนามัย
เห็นนั่นเห็นนี่ก็หยิบมาถ่ายคลิปเนี่ย เฮ้ยเฮ็ดไปแล้วมันทั่วเล็กเหรอ
ได้รับประกาศนียบัตรโรงเรียนกคดต้นแบบด้านการจัดการน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บุ๊กเนี่ย อ่า
ที่อาคารกลางน้ำได้ทอดพระเนตรกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากร
คือ มันหากันไปใส่มาครับใส่ไปที่ผ่าล้างเย้านั่นแหละ
ให้ความรู้เรื่องพันไม้ป่าชายเลนและประโยชน์ที่ได้จากพืชสมุนไพรป่าชายเลนเช่นต้นหอมแปรรูปเป็นสบู่เปลือกของต้นโกงกางใช้เป็นสีย้อมผ้ามัดย้อม
ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับมัน สุดซ้ำแขนนะครับโอ้เหลียงอุ้ยเหลียงเพื่อนสิมีเตียงหลับอยู่แซ่บๆครับ หม่อมแม่ นี่ครับเพชรละโงกเลย
เรียนรู้ระบบการจัดการการเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเล
ตำยากไปตำเลยเหมือนเขาว่าพี่บาได้กบครับเนี่ย
เพื่อทะเลที่มีสารพฤกษเคมีต้านอนุมูลอิสระและมีโปรตีนสูงนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายประเภท
อื้อหือ
กิจกรรมธนาคารปูทะเลช่วยอนุบาลปูขนาดเล็กก่อนนำกลับไปปล่อยคืนสู่ทะเล
กำลังเบิ่งข่าวครับเนี่ย
โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับ
นั่นช่องเจ็ดไปเลย
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ร่วมใจกันค่ะ ส่งใจเชียร์ทีมไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสี่นะคะกับ
<laughs> มื้อนี้ อยู่มื้อนี้แม่เมเตียงหมู่บ้านสามอร่อยหนึ่ง
เอชดีเชียร์สดพร้อมกันคืนนี้ค่ะ
<laughs> ขายปลาไปจะขึ้นแล้วไปจะขึ้นแล้วอยู่
ไทยพบเยอรมนีเวลา
<laughs> มื้อนี้จังหวะกัน
สามสิบห้านาที ชมฟรีดูทีวีกดสามห้านะคะ
นี่
สดออนไลน์ บักกะบู ดอท ทีวี เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ซี เอส เจ็ด เอช ดี
มองไปเลยบาทนึง
เว็บไซต์เทโรเอเชีย ดอท คอม ค่ะ หมดเวลาของผู้แข่งขันวันนี้พบกับคุณสุพนิชค่ะ
เบอร์
สวัสดีค่ะ
กับข้าวราคาพี่จะผักผมงามของผมผักกำเงกงเงกแต่ว่าก็ดีมีคนเบิ่งอยู่ฮะ
วันนี้มีแต่ความสนุกค่ะที่แรกไปที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
มีผู้ติดตามเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วเนาะไม่เป็นหยัง ครับไม่สวยเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพผมนี่แหละ
ที่วัดใหม่สุคนธารามตำบลวัดละมุดอำเภอนครชัยศรีค่ะ
บูด แล้วเกิน
เขาจัดกิจกรรมสืบสานงานบุญประเพณี